ในรูปขันธ์ต้องเดินแบบนี้ซะก่อนพอมันผ่านกายไปแล้วเนี่ยเออที่นี่มันจะเป็นอัตโนมัติไปเลยทีนี้ถ้ายังไม่ผ่านยังไงคุณก็หลงจิตของเจ้าสงบมาตั้งแต่ไหนแล้วเจ้าไม่มีครูอาจารย์บอกเจ้าก็เลยแอบกินอยู่กับความว่างองค์ที่ไม่รู้เรื่องหน้ารู้หลังจะพาให้เจ้าไปผิดทางเลยนะเนี่ยเจ้าก้าวในทางปัญญาซะกำลังของเจ้าเหลือละเราก็ติดตรงนี้ตั้งนานเนี่ยอาการนี้แหละเนี่ยอาจารย์มงคลเนี่ยพาเราไปหาหลวงหลวงพ่อประสิทธิ์ ท่านนี่พิจารณาได้แล้วนี่ท่านมาอยู่ตายอะไรกับเนี่ยความสงบของท่านเนี่ยไปหาหลวงปู่ศรีถ้ำผาป่องเอากับพิจารณาไปทำแม่เพิ่นก็บอกที่พิจารณาได้แล้วนี่เพิ่นว่าหลวงปู่สิมหลวงปู่ครูบาอาจารย์ทำไมพูดแนวเดียวแนวเดียวกันสติของท่านต้องเพ่งอยู่ที่หน้าแข้งท่านหลุดออกหลุดออกแล้วขาท่านก็หลุดออกไปเรื่อยเป็นความจริงของสิ่งที่มันปรากฏอยู่ภายในหนาพิจารณายกขึ้นมาพิจารณาตอนไหนนั่นพังหมดพังหมดพังหมดรู้อย่างนี้แล้วเห็นอย่างนี้เหรอเข้าใจอย่างนี้เลยแยกออกอย่างนี้แล้วอ๋อแล้วมันเข้าใจแล้วนะที่นี่พอย้อนจิตเข้ามาดูดูกายเจ้าของมันจะพังหมดมันจะว่างว่างว่างหมดแต่ต้องเป็นด้วยอารมณ์ของสมถะที่มีกำลังเสริมปัญญามันจะหมุนพอหมุนเข้าไปแล้วมันจะไปแก้กิเลสตรงที่ยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนจับขึ้นมาพับกับพึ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 บด้วยความชำนาญของปัญญาคนบางคนจิตไม่เคยสงบมันถึงเอาสมถะคือความสงบไปเป็นนิพพานไงมันเข้ากับสภาวะที่ทั้งหลายได้หมดจิตมันลึกเข้าไปแล้วจนกระทั่งมามันไม่รับอารมณ์พวกนี้เข้ามามันเหลือแต่ความว่างเหลือแต่ความรู้ที่เด่นขึ้นมาแต่กิเลสมันยังมีอยู่ถ้าไม่ทำอย่างนี้เราจะไม่รู้แจ้งเห็นจริงเราจะไม่เห็นความจริงไงพอเจ้าพิจารณาเห็นความจริงได้เมื่อไหร่เนาะดังหลังก็ไม่อยู่เจ้าจะพิจารณาทั้งวันแต่ระวังให้ดีพอเจ้าเห็นความจริงเจ้าไม่อยากอยู่หยุดพักในขั้นสมาธิแล้วนะทีนี้เจ้ากลัวว่าเจ้าจะตายจิตเวลามันหมุนไปมันหมุนยังไม่อยู่อุทธัจจะในเบื้องบนไม่ใช่อย่างนั้นถ้าเจ้าไม่มีสมาธิคือควรล้างไว้เจ้าก็จะกลายเป็นบ้าไปเลยแต่กายทิฏฐิต้องพิจารณากายให้ขาดสะบั้นก่อนผู้จะก้าวเป็นพระโสดาบันต้องพิจารณากายให้มันขาดจากตรงนี้ก่อนการขาดก็คือไม่ใช่ว่ารู้ครั้งหนึ่งครั้งเดียวอย่างที่เจ้าเห็นนะมันต้องมีญาณอย่างทราบขึ้นมาปรากฏขึ้นมาในขณะที่ภาวนาไปไปพิจารณาให้เป็นปัญญาหาพิจารณาไปแล้วสักพักหนึ่งเจ้าก็ดึงจิตเข้ามาให้สงบให้คนละวาระเข้าใจไหมแล้วเจ้าก็พิจารณากายไปเรื่อยไปเรื่อยไปวันหนึ่งความเป็นจริงปรากฏเท่านั้นแหละที่นี่เราจะได้เห็นว่าปัญญาเป็นยังไงเราไปเห็นครั้งแรกรู้ไหมไปอยู่กับหลวงปู่เหรียญภาพนิมิตแขนมันขึ้นมาในหัวใจเลยมันไม่ใช่ออกไปนอกอย่างนี้เมื่อไหร่สักพักหนึ่งมันแตกเปี้ยออกน้ำเหลืองไหลออกมาจนกระทั่งแขนเราหลุดฟุดลงไปโอ้ทีนี้มันก็กลายเป็นดินไปหายไปว่างขึ้นย้อนก็มาตัวตัวว่างไปหมดพอมันเป็นความจริงมันจะมาพร้อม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 กันไปเลยตัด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 กิเลสที่มันยึดมั่นถือมั่นไม่รู้กี่ภพกี่ชาติฝังจมมากับจิตความรู้สึกอันนี้มันแน่นยังกับอะไรถ้าผู้ไม่ได้ใช้ปัญญาจะไปพิจารณาเรื่องจิตอย่างเดียวโทษทีจิตขั้นนี้ยังไม่เหมาะสมที่จะพิจารณาในส่วนจิตปัญญายังไม่เหมาะสมที่จะไปฆ่ากิเลสในส่วนนั้น
ลมหายใจมันดับอะค่ะ
อ่าถูกแล้ว
แล้ว แต่ว่าถ้าดูข้างนอกมันไม่ดับ แต่ว่าถ้า
เจ้าเจ้าไม่ไม่ต้องดูนอกหรอกเจ้ารู้ไว้เฉย
แล้วทำไมเวลาหนูเอาจิตมาไว้ในกายมันทำให้ลมหายใจมันดับเจ้าคะ
ดับสิ มันจะใจไม่ดับหรอกจิตมันลึกละ เอาถูกละเจ้าเจ้า เอา แสดงว่าจิตเจ้านี่มันสงบตั้งนานแล้วนะเนี่ย
คือแต่ก่อนหนูพยายาม แต่ก่อนหนูเอาจิตมาไว้ในกายได้ค่ะแต่ตอนนี้เวลาหนูเอาจิตมาไว้ในกายหรือว่า
มันดับเลย
ดับเลยค่ะ
ถูกแล้ว
ทำไมมันเป็นแบบนั้นเจ้าคะ
ถูกแล้ว
แต่ก่อนมันยังไม่เป็นมันสาสามารถสแกนไปตามร่างกายได้มัน
เจ้าเจ้าเจ้าอย่าไปดึง เจ้าอย่าไปไปโยก
พอมันพอมัน
ให้มารวมอยู่ในกายถูกแล้ว
พอมันปักพอหนูเอาจิตปักไปในกายลมหายใจดับพึบเลยค่ะ
ดับพึบถูกแล้ว
คือแล้วหนูก็เลยมามาดูได้แค่ลมหายใจที่มันหายใจออกมาข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะคือตรงบริเวณที่มันหายใจแต่พอหนูเอาจิต
อืม เข้าไปลึกแล้วแล้วมันก็วุบลึก
จะจะแหย่ จะแหย่เข้าไปในลมหายใจอะค่ะจะแหล่จะแหย่เข้าไปในรูจมูกอะค่ะ
เออ
ลมหายใจมันดับพึบเลยค่ะทั้งที่หนูไม่ได้ไป
เอาเอาละเข้าใจ
ไม่ได้ไปทำให้มันดับมันดับเองเจ้าค่ะ
เออเอามันเป็นของมันเอง เออถูกแล้ว
มันเป็นมาปีกว่าแล้วค่ะหลังจากที่แบบจิตมันรวมตอนนั้นนะคะ
เอาละจิตเจ้าถือว่ามัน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 สงบได้ดั่งใจละ เจ้าอยากให้สงบตอนไหนเจ้าก็สงบได้ละมันผิดกับ คนที่เริ่มหรือคนที่เริ่มแล้วยังฐานก็ยังไม่แน่น ถ้าฐานยังไม่แน่นนี่ เริ่มภาวนาก็เริ่มวุ่นวายเริ่มภาวนาก็หงุดหงิดเริ่มภาวนาแล้วก็ มันก็ต่อสู้ต่อต้านกัน แต่ของเจ้าเนี่ยมันจิตของเจ้ามันมันสงบมานานแล้วเนี่ยมันฐานมันแน่นแล้วเริ่มแน่นละ แค่ดึงจิตเข้ามาอยู่กับลมหรือดูลมลมก็ขาดแล้วลมหาย หรือดับ
ใช่ค่ะมันดับเลย
จะจะใช้คำว่าดับก็ได้หายก็ได้
ใช่ค่ะ
มันมันมันใช้คำเดียวกันนี่แหละจิตคือจิตลงถึงฐานแล้วนี่จิตรวมละ พอมันดับนี่ดับไปหมด
ใช่ค่ะ
กายก็หายอะไรก็หาย นี่แหละคนที่เอา
ใช่
เอาสมาธิเป็นนิพพานมันเรียกว่ามันถึงแล้วจริงๆแล้วแค่จิตมันมันรวมลงฐานเฉยๆยังไม่ได้พิจารณาแต่คนที่ไม่เคยจิตไม่เคยสงบ
ค่ะ
เห็นจิตสงบแค่เป็นอย่างนี้ก็เข้าใจตัวเองถึงนิพพานแล้ว คือมันหายไปหมดกายหายลมหายใจหายความรู้สึกหาย อะไรหายหมดเหลือแต่ความรู้อันหนึ่งที่มันเด่นอยู่นั่นน่ะ
ค่ะ
นั่นละ คือฐานของจิตแล้วนั่นนั่นละความสงบแล้วนั่นนั่นละสมถะเต็มภูมิแล้วนั่นเต็มที่แล้วนั่น เจ้าไม่ต้องห่วงเจ้าได้ได้หลัก เจ้าได้กำลังเต็มแล้วนั่นเจ้าเจ้าไม่ค่อยได้พิจารณา เจ้าไม่ค่อยจะพิจารณากายของเจ้าเจ้าไม่ได้ค่อยก้าวเดินในทางปัญญา เพราะไม่มีครูมีอาจารย์แนะนำสั่งสอนแม้แต่ครูอาจารย์ถ้าไม่เป็นนะแค่ตอบให้เขาอย่างนี้ก็ว่าถึงแล้วที่สุด คือมันเงียบมันดับดับจนไม่เหลือโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้ว ตัวเองก็ดับ อย่าว่าแต่ลมเลยความรู้สึกเจ้ากายเจ้าก็หายอะไรก็หายโลกนี้ก็หาย ตอนนี้อารมณ์ของเจ้ามันจะอยู่ตรงเนี้ย
ใช่มันก็ติดอยู่
มันติดอยู่แค่เนี้ย
ติดอยู่เพิ่งรู้ตัวค่ะ
แต่เวลามันถอนขึ้นมาแล้วมันถึงมีความรู้สึก
ค่ะ
เอาต่อไปนี้เจ้าก้าวเดินให้เจ้าพิจารณากายของเจ้า เจ้าอย่าไปพอใจในความสงบ ความสงบ มันก็เป็นบาดฐานอันหนึ่งเป็นกำลังอันหนึ่ง อย่างที่ว่าศีลก็ส่งให้ ถึงสมาธิสมาธิส่งให้ถึงปัญญาปัญญาก็ส่งเข้าไปถึงฟอกจิตฟอกใจฟอกให้ บริสุทธิ์ด้วยสติด้วยปัญญาเนี่ยแหละฟอก คือพิจารณา ตอนนี้เจ้าพิจารณากายให้ให้ให้ได้ตอนเนี้ย เพราะเจ้ายังไม่ได้พิจารณาเลย
คือจิต คือว่าจิตมันมันไม่ยอมออกมาพิจารณา
เฮ้ย จิตที่มันอยู่ในความสงบมันจะไม่ออกมาหรอก
ค่ะ
เจ้าจำให้ดีนะ
ค่ะ
จิตที่มัน มัน ลึกอย่างลึกเข้า ถึงฐานแล้วเนี่ยมันจะใช้ตัวสังขารไม่ได้ มัน
ใช่ค่ะ
นี่แหละคนที่บางคนว่าเมื่อไปถึงที่นั่นมันไม่คิดมันจะไปคิดได้ยังไงเพราะ ตัวความคิดมันเป็นตัวสังขาร ในเมื่อ รูปเวทนาสัญญาสังขารจิตมันละเอียดลึกเข้าไปแล้ว มันถึงไม่รู้ว่ามีสิ่งพวกเนี้ย คนจิตไม่เคยสงบถึงไปเอาความสงบตัวนี้ว่าเป็นนิพพานเพราะมันไม่มีความคิด จำให้ดีคำเนี้ย
ค่ะ
มันดับไปหมด
ค่ะ
ดับจนไม่เหลือ พอดับไม่เหลือเจ้าก็อยู่ในอารมณ์ที่สงบนั่นแหละ พออย่างนี้พอมันถอนขึ้นมาเจ้ายังพึงรู้ว่าความคิดความอะไรความมีสิ่งนั้นสิ่งนี้มันก็จึงได้ตามขึ้นมาไง
ใช่ค่ะมันก็จะเห็นเป็นขันธ์
เห็นเป็นขันดิ
เป็นขันธ์ห้าค่ะก็จะเห็นขันธ์ห้าเห็นเอ่อความคิดมันผุดออกมาจากตัวจิตเนี่ยค่ะ
นั่นละนั่นละ
แล้วก็จะเห็นอาการของจิตนะคะ
มันจะเห็นหมดรู้หมด
ใช่ค่ะ
เพราะมันแยกนี่แหละแยกด้วยขั้นของสมถะให้ฟังให้ดี เราก็เคยเทศไม่รู้กี่กันแล้วเรื่องเนี้ย
ค่ะ
ถ้าคนไม่เคยภาวนาจะจะแยกไม่ออก นี่แหละคนมันถึงเอาเอาเอาสมถะ เอาสมาธินี่เป็นนิพพานเอาความสงบนี่เป็นนิพพานเพราะมันไม่มีอะไรเลย
ใช่
แต่คนเป็นเท่านั้นที่จะพูดถูก
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เจ้าเป็นอารมณ์เนี่ย พอจิตมัน มันเงียบหายลงไปปุ๊บเท่านั้นล่ะ เจ้าก็อยู่แต่อยู่ในความสงบอันนั้นน่ะ
ใช่ค่ะมันก็จะมีตัวผู้รู้เด่นอยู่นั่น
นั่นนั่นเห็นไหมน่ะ มันจะเด่นของมันอยู่อย่างนั้นน่ะ
แต่ว่าพอแบบถอนออก
พอจิตมันถอนขึ้นมาปั๊บอยู่ในระดับไหนความรับทราบมันก็อยู่จะจะจะเข้าใจเองเช่นเจ้าเข้าใจว่าตัวเจ้ามีกาย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวเจ้ามีลม
ใช่
ตัวเจ้ามีสังขารมันจะยิบยับยิบยับมันมันจะปรุงออกมาจากตรงที่ว่าน่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นน่ะ อันนี้มันเป็นแค่ สมถะคือความสงบ
อ๋อค่ะ
มันข่มอารมณ์พวกนี้ไว้แล้วมันลึกลงไปจนกระทั่งว่ามันมันไม่ยอม ยอมยอมอยู่กับสิ่งแล้วเนี่ยหรือมันมันอยู่ด้วยกันเนี่ยว่ามันไม่ไปรับทราบ
ค่ะ
เจ้ารู้แล้วทีเนี่ย ต่อไปให้เจ้าพิจารณา ก้าวเดินทางปัญญาอย่างที่ว่า ก็อย่างที่บอกให้เจ้าพิจารณากายซะก่อน
ค่ะ
ตอนนี้กำลังเจ้าพอตัวแล้ว กำลังเจ้าเหลือเฟือแล้ว เหลือมากๆด้วยและชำนาญในการเข้า เข้าสมาธิด้วย อย่างที่ว่าสี ชำนาญแล้วเนี่ยชำนาญที่จะเข้าให้สงบตอนไหนก็ได้แล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่าพอเจ้ากำหนด ถ้าเจ้าไม่ไม่อยากสงบเจ้าก็ เล่นกับอาการของจิตเช่นว่าเอาความรู้เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาอยู่ไปไปตามอาการของเจ้าต้องการเช่นเจ้าต้องการจะให้ฐานอยู่ตรงไหนมันก็ไปตรงนั้นน่ะ แต่ว่าเวลาเจ้ากำหนดเข้ามาอยู่กับ อะไรลมหายใจเท่านั้นล่ะมันจะพึบดับลงเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะเจ้ามันชำนาญมาตั้งแต่ไหนแล้วจิตของเจ้าสงบมาตั้งแต่ไหนแล้ว แต่เจ้าไม่มีครูอาจารย์บอก เจ้าก็เลยแอบกินอยู่กับความว่างแอบกินอยู่กับความที่ว่า ไม่ไม่มีอะไรอยู่แอบกินอยู่กับความรู้อันเด่นอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเนี่ยแต่เจ้าไม่ได้พิจารณาแต่เจ้าไปถามครูอาจารย์องค์อื่นขอโทษนะองค์องค์ที่ไม่รู้เรื่องหน้ารู้หลังจะพาให้เจ้าไปผิดทางเลยนะเนี่ย จะไปคิดไปทำไมความคิดมันเป็นกิเลสก็เจ้าจะเขาก็จะบอกไปอย่างนั้น ความคิดมันเป็นเรื่องมีแต่เรื่องแต่ราวมันมีแต่ทุกข์ เพราะนั้นให้อยู่กับความสงบนั่นแหละคือความไม่มีอะไรเลยไม่มีอารมณ์อะไรไปเสวยแล้วมีแต่ความว่างความเบาความมันดับไปหมดความไม่มีตัวมีตนแล้วน่ะนั่นมันเป็นอารมณ์ของสมถะให้จำไว้ให้ดีนะคำเนี่ย เจ้าก้าวในทางปัญญาซะ กำลังของเจ้าเหลือละกำลังเจ้าพอแล้วพอพูดเรื่องนี้นะสมัยเราไปภาวนาอยู่ที่แม่หลอด เนี่ยอาการนี้แหละเนี่ย จนอาจารย์มงคลเนี่ยเจ้าสำนักสงฆ์แม่หลอดที่หลวงปู่หลวงปู่ หลวงปู่ สามที่กับหลวงปู่ชอบ ท่านไปภาวนาที่ตรงนั้นที่บ้านแม่หลอดนั่น ส้วมท่านฐานท่านก็ยังเหลือไว้อยู่นั่นแล้วก็ เราไปอยู่นั่นกับอาจารย์มงคลอาจารย์มงคลก็ไปเป็นเจ้าสำนักรักษาที่ตรงนี้ไว้ ไอ้พวกที่ ไปวัดบ้าน อ่าจะไปให้ไปทำลายก็เอาก้อนหินไปทุบท่านในขณะที่ท่านจิตท่านนิ่งเพราะจิตท่านเขาว่ามันไม่รู้มีตัวมีตนน่ะเหมือนความอาการของเจ้าเป็นนั่นแหละ ก็เลยเอาก้อนหินไปทุบท่านเลือดไหลอาบเนี่ยพอจิตท่านถอนออกมาแล้วถึงได้เลือดเกิดกังไปหมดมันแห้ง แห้งในไอ้จีวรท่านน่ะพอเอามือมาลูบดูโอ้นี่ เขาเอาก้อนหินมาทำลายท่านน่ะมาทุบท่านน่ะ ฟันท่านก็หลุด เลือดไหลอาบ แต่คนคนนั้นทำไปก็ไม่เกินเจ็ดวันก็ตายเลยนะ อ่านี่แหละตรงเนี้ยแถวตั้งแต่ผาเดงผาแด่นมาบ้านแม่หลอดเนี่ย สมัยสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเราไปภาวนานั่นน่ะ พออาการอย่างที่ว่าเนี่ย นั่งภาวนาไปมันก็หายเงียบอย่างที่เนี่ยอย่างที่เจ้ากำลังเป็นเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาเรากำหนด กำหนดพุทโธพุทโธพุทโธหรือกำหนดลมหายใจยิ่งเข้ามันจะละเอียดเข้าไปเลยก็หาย พลิบไปเลยดับไปเลยอย่างเงี้ย ลมก็หายตัวก็หายโลกนี้ก็หายอะไรก็หายหมด คนที่ไม่มีครูอาจารย์มันถึงหลงไง เราก็ติดตรงนี้ตั้งนาน ทีเนี้ย เราไปเล่าอะ มันไม่มีอะไรแก้ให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 ้เราเลยถ้าเราสิ้นกิเลสเวลาจิตมันถอนออกมาแล้วทำไมมัน มันยังติดนั่นติดนี่เป็นนั่นเป็นนี่เป็นอารมณ์อยู่ตลอด ไหนว่า มันมีความสุข มันสุขแต่ตอนจิตเราสงบลงไป แต่เวลาเราถอนขึ้นมามันก็สัมผัสสัมผัสมันก็ เป็นปกติ มันแต่มันก็มีอารมณ์อารมณ์หนึ่งที่เป็นอารมณ์ของส่วนภายในของเราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรแต่อีกข้างนอกเขาไปสัมผัสอะไรมันจะเกิดความหงุดหงิดหรือเกิดมันมันไม่ถึงขั้นหงุดหงิดแบบแบบโลกนะแต่มันเกิดเป็นเอ๊ะ มันก็สงสัยสงมันเกิดความสงสัยน่ะ แต่กระทั่ง อาจารย์มงคลเนี่ยพาเราไปหาหลวงหลวงพ่อประสิทธิ์ช่วงนั้นหลวงพ่อประสิทธิ์อยู่วัดป่าหมู่ใหม่อยู่ได้ น่าจะหกเดือนหรือแปดเดือนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะไม่ผิดเลยล่ะหกเดือนหรือแปดเดือนเนี่ยก็หลังคาท่านกำลังมุงใบตองตึงอยู่ ไปก็ท่านไม่อยู่ด้วยวันนั้น พอท่านไม่อยู่แล้วที่นี่ เราก็เลยพากันกลับไปแม่หลอดเหมือนเดิมไปภาวนาอยู่เหมือนเก่า วันหลังมารุ่งเช้าท่านฉันเสร็จท่านก็นั่งรถนี่แหละแม่แตงสีขาวนี่แหละไป ไปแล้วคือเราฝากเรื่องไว้กับพระองค์หนึ่ง บอกอาการว่าอย่าง ท่านอาจารย์มงคลนะว่าอย่างนี้นี่ครูบาองค์นี้ท่านภาวนาเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย ไหนองค์ไหนภาวนาเป็นไงมามาคุยอะไรให้เราฟังที่เราก็เลยพูดนี่นี่นี่อย่างเจ้าที่ในขณะที่เจ้าพูดนี่แหละเราก็เลยเอ๊ะ เล่าถวายท่านฟังเอ้า นี่มัน พิจารณาปัญญาได้แล้วเนี่ยอยู่เฉยๆได้ยังไงเนี่ย นี่เราเราเล่าให้ฟังเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าจะหาว่า ก็ คนไม่เป็นมันก็จะไม่รู้ไง แล้วคนเป็นเหมือนกันมันถึงจะทราบ นี่มันพอพิจารณาแล้วเจ้าก็ไม่พิจารณาไอ้เราก็เหมือนกันเราไม่ชอบ พอเข้าไปในความสงบแล้วมันก็สบาย เนี่ยอยากให้มันสงบตอนนั้นก็เรามากำหนดนั่งภาวนาพับเนี่ย ประมาณสิบกว่านาทีมันก็สงบละ มันก็อยู่ของมันอยู่นั้นทั้งวัน อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
นั่นเห็นว่าพอเวลาพูดมันถ้ามันเป็นอันเดียวกันมันมันจะขัดแย้งกันไม่ได้
มันเหมือนกับว่าจิตเราเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติทั้งหมดทุกอย่างมันมันไม่ได้ปฏิฆะมันไม่ได้มีสองเลยค่ะ
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น
มันเหมือนกับว่า
มันเข้ากันได้หมดอ่ะ
ธรรมธรรมชาติทุกอย่างคือเรามันมันไม่มันไม่มีตัวเอออกมาแต่ว่าพอถอนจิตออกมามันยังรู้ว่ามันมีกิเลสอยู่อะ
เออ เออ นั่น ก็นี่แหละข้อเจ้าไม่ได้ชำระ ความรู้อันนี้มันเป็นความรู้ที่ย่นเข้ามาอยู่ในจุดเดียวเมื่อความรู้อยู่ในจุดเดียวมันเป็นความจุดเดียวของธรรมเช่นสมาธิธรรมความรู้นี้มันก็เลยกลายเป็นความรู้ที่เป็นธรรมขึ้นมาอยู่แต่พอเอาความรู้นี้ออกจากสมาธิคือความสงบออกสิ มันจะไป เนี่ยอย่างที่เวลาเราไม่ภาวนาขึ้น แต่มันก็ยังมีอารมณ์ลึกๆหล่อเลี้ยงอยู่อันนั้นเราไม่เถียง อันนั้นท่านให้พิจารณา ชำระจิตด้วยปัญญานี่แหละที่ว่า ศีลที่จะเป็นกำลังของสมาธิกำลังที่จะ เสริมปัญญาปัญญาก็จะไปนี่แหละไปคลี่คลายไปชำระจิตให้กิเลสได้คลายออกคลายออกจนหมด เพราะนั้นเจ้าไม่เคยได้ใช้ปัญญาตรงเนี้ย มันที่เข้าหลักที่สมัยเรา บวช ที่ว่าหลวงพ่อประสิทธิ์ไล่ขับขับไล่เราออกท่านนี่พิจารณาได้แล้วนี่ท่านมาอยู่ตายอะไรกับเนี่ยความสงบของท่านเนี่ย จากนั้นมาเราก็เลยมาจับพิจารณาเอาแล้วหน้าที่นี่ ถึงขนาดนั้นเราก็ยังมันมันสู้อารมณ์ที่เราเคยสงบมามานานแล้วไม่ไหว
ค่ะ
เวลาเรามาพิจารณาเราขี้เกียจพิจารณา พิจารณาได้พักหนึ่ง ลง สู่ความสงบดีกว่าแล้วก็ไปสงบอยู่อย่างที่อารมณ์ของเจ้าเป็นทุกวันเนี่ย พอสงบแล้วเราก็จะอยู่สบายของเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮ่าเราไม่อยากไปยุ่งกับใครไง
อ่าฮะค่ะ
อ่าหลังจากนั้นนะ ไปหาหลวงปู่สิมอีกถ้ำผาป่อง ท่านก็พูดอีกเอ๊ะทำไมครูอาจารย์หลวงปู่ครูบาอาจารย์ทำไมพูดแนวเดียวแนวเดียวกัน เอากับพิจารณาไปทำไมเพิ่นก็บอกที่ พิจารณาได้แล้วนี่ อันท่านองค์นี้ว่าสั่นเพิ่นว่าหลวงปู่สิม เอ๊ะทำไมพูดตรงกันสององค์ เราก็เลย ช่วงนั้นเราก็ เที่ยวธุดงค์ผ่านผ่านไปผ่านมาอยู่ จนกระทั่ง เรา เริ่มไปนั่งคุยกับหมู่เพื่อนแล้วหน้าที่เนี่ย คุยกับหมู่เพื่อนมีเพื่อนองค์หนึ่งว่า ภาวนาไปแล้วเนี่ย ถ้าว่าท่านจะพิจารณาทั้งวันเวลาไม่ได้พิจารณาท่านก็ลงสู่ความสงบเอาฟังให้ดีนะที่เนี่ย ลงพักอยู่ในฐานคือความสงบ พอออกจากความสงบท่านก็จะพิจารณาของท่านไป มีวันหนึ่งขณะที่เราพวกเรากำลังเดินไปบิณฑบาตด้วยกัน ท่านว่าท่านกำลังไปยืนรอญาติโยมมาใส่บาตรอยู่ สติของท่านตั้งเพ่งอยู่ที่หน้าแข้งท่าน วันนั้นนั่นขาท่านหลุดออกเลยท่านบอก เนื้อเนื้อในในในแข้งในขาท่านหลุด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 ออกเฮ้ย มันหลุดได้ยังไงท่านท่านท่านก็ยืนอยู่ท่านก็ยืนพิจารณาจนกระทั่งคนจะมาใส่บาตรท่านบอกให้เปิดบาตรท่านนึงได้เลยเพราะจิตสติท่านกำลังพิจารณาสภาวะธรรมที่กำลังเกิดอยู่ในขณะนั้น เนื้อในหน้าแข้งของท่านเนี่ยหลุดออกหลุดออกแล้วขาท่านก็หลุดออกไปเรื่อยไปด้วยมันเป็นเป็นเป็นความจริงของสิ่งที่มันปรากฏอยู่ภายในหนา ไม่ใช่ว่าขาจริงๆแต่จริงๆท่านก็พิจารณาขาท่านน่ะแต่เวลามันเป็นมันเป็นที่จิตขึ้นมานี่ท่านบอก ท่านก็เล่าเรื่องความรู้เห็นตรงนั้นน่ะเป็นบาทฐานให้ท่านให้เราได้ฟังว่า ตั้งแต่ท่านเห็นครั้งแรกจากนั้นมาท่านพิจารณากายเลย พิจารณาจับจุดไหนก็ ให้รู้ส่วนนั้น จับบางวันนี่จับแข้งจับขาบางทีก็จับหัวจับหนังจะเห็นหนังลอกหนังออกมันจะผุพังออกออกออกเป็นความจริงของแต่ละอย่าง อ๋อท่านเลยชำนาญพอชำนาญเข้าที่นี่พิจารณายกขึ้นมาพิจารณาตอนไหนนั่นพังหมดพังหมดพังหมดแล้วก็พอตั้งมาอยู่จิตก็เริ่มเริ่มเข้าใจเรื่องความเป็นจริงว่าอ๋อการใช้ปัญญาพิจารณาเป็นปัญญาพิจารณาอย่างนี้รู้อย่างนี้แล้วเห็นอย่างนี้เหรอเข้าใจอย่างนี้แล้วแยกออกอย่างนี้แล้วอ๋อแล้วมันเข้าใจแล้วนะที่นี่ พอมันเข้าใจแล้วจิตของมันว่าง จับออกมาเป็นตัวเป็นตนไม่ได้พอย้อนจิตเข้ามาดูดูกายเจ้าของมันจะพังหมดมันจะว่างว่างว่างหมด จนความสำคัญมั่นหมายในกายเจ้าของไม่มี ถึงบอกว่าความ ความรู้ความเบาในขั้นสมถะเจ้าก็จะรู้อีกแบบหนึ่งในขั้นของสมาธิเออในขั้นปัญญาวิปัสสนาก็จะเข้าใจอีกแบบหนึ่ง มันจะว่างเหมือนกันก็จริงแต่อารมณ์ไม่ได้เหมือนกัน โหที่นี่มันก็ยิ่งเข้าใจว่าอ๋อปัญญาทำไมพระพุทธเจ้าจึงให้พิจารณา ว่าของไม่ใช่ของของเราทำไมไม่ใช่ของของเราที่เรามาคิดด้นเดาเกาหมัดเอาเฉยๆน่ะไม่มีทาง แต่ต้องเป็นด้วยอารมณ์ของสมถะที่มีกำลังเสริมพอกำลังเสริมแล้วปัญญามันจะหมุนพอหมุนเข้าไปแล้วมันจะไปแก้กิเลสตรงที่ยึดมั่นถือมั่นในตัวในตน เจ้าของจะได้เห็นว่ามันเกิดมันดับเกิดดับเกิดดับเป็นอัตโนมัติเป็นความจริงเป็นสัจธรรม เป็นธรรมนั่นล่ะ ถูกต้องเลยทีนี้ จับขึ้นมาพับกับพึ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 บด้วยความชำนาญของปัญญา แต่ถ้าเหมือนเหมือนเหมือนเจ้าชำนาญในขั้นสมถะเจ้าจะต้องการให้สงบเมื่อไหร่เจ้ากำหนดปุ๊บดิ่งปั๊บลงเลยดับปุ๊บเลยนะนั่นนั่นคือความชำนาญของการเข้าสมาธิแล้วนั่น ถ้าจิตไม่เข้าโอ้โหภาวนาสิบปีก็ยังไม่เห็นความดีเห็นเห็นความสงบแม้แต่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยอย่างดีก็เห็นตัวเบาบ้างอย่างดีก็เห็นในตัว พูดง่ายๆว่าอย่างดีก็เห็นปีติความฉ่ำใจเย็นใจนิดๆหน่อยๆเบากายเบาจิตนิดๆหน่อยๆไปเกิดปีติแค่ข้างนอกเฉยๆแต่พอมันพึบลงอย่างเจ้าดิอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนมันไม่ยุ่งอะไรล่ะ
ใช่
นั่นล่ะเป็นความสุขที่ที่โลกทั้งหลายเอื้อมไม่ถึงแล้ว มันเป็นความดับหมดนะแต่ดับนี่ไม่ใช่กิเลสมันดับนะแค่ความรู้สึกความจิตมันสงบเข้าไปถึงฐานมันจะดับอยู่ตรงนี้อย่างที่เจ้ากำลังเป็นของเจ้าเนี่ย
ใช่
แล้วบางเนี่ยคนบางคนจิตไม่เคยสงบมันถึงเอาสมถะคือความสงบไปเป็นนิพพานไงบอกว่าโอ้โหมันดับหมดแล้วดับหมดจะไม่มีเชื้อนี่แต่ความรู้แล้วเข้าอย่างอย่างเจ้าพูดว่ามันเข้ากับสภาวะที่ทั้งหลายได้หมด
ใช่
แต่กิเลสมันยังมีอยู่ถ้าไม่ใช่นักภาวนาแล้วยังไงก็หลง นี่แหละหลงหลงในความสงบก็ว่าเป็นนิพพาน แล้วเอาเอาความสงบในขั้นสมถะเป็นนิพพานก็อย่างนี้แหละนี่ เพราะมันไม่มีอะไรตัวตนของเจ้าก็หายอะไรมันก็หายหมดตัวสังขารปรุงแต่งก็หาย
ใช่ค่ะ
ในในขันธ์ห้าน่ะมันมันดับหมดอ่ะ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆมันมันก็อยู่ของมันแต่จิตมันลึกเข้าไปแล้วจนกระทั่งว่ามันไม่รับอารมณ์พวกนี้เข้ามาเพราะนั้นมันถึงไม่มีลึกอะไรเหลือ มันเหลือแต่ความว่างเหลือแต่ความรู้ที่เด่นขึ้นมาแต่ความรู้นี่เด่นมากนั่นเจ้าก็เข้าใจไม่ใช่เหรอ
ใช่
พอมันเนี่ยเจ้าจึงอยู่กับอารมณ์นี้มาตั้งนาน พอเจ้าพิจารณาเป็นปัญญาอย่างที่ว่าเจ้าจะได้เห็นความจริง ทีแรกเจ้ามันไม่อยากพิจารณาหรอกเรานี่เป็นตัวดีเราจนกระทั่งหลวงพ่อประสิทธิ์เนี่ยจี้เราไปถามหลวงปู่สิมหลวงพ่อปู่สิมก็บอกว่าท่านทำไมท่านไม่พิจารณาเราก็ถึงเอ๊ะทำไมท่านพูดถึงสองคนสององค์อย่างเนี้ย จากนั้นมาเราก็เริ่มจับจับที่ไรมันก็ด้วยความติดสมาธิมันจะไม่ยอมพิจารณาเลยมันจะวนเข้ามาแต่ความสงบอย่างเดียวเพราะมันเป็นความสุขความความที่มันต้องไปแบกอารมณ์อะไรใช่ไหมล่ะ
ใช่
นะมันจะอยู่งั้นยิ่งไปเจ้าทำงานทางโลกเวลาเจ้าหงุดหงิดขึ้นมานี่เจ้าจะต้องย้อนกลับมาถึงจุดนี้แหละจะจะไม่เห็นที่พักของเจ้าเจ้าจะไม่เห็นเครื่องอยู่ของเจ้าล่ะคืออารมณ์ของสมถะ แต่เจ้าไม่ได้เคยพิจารณาพอเจ้าพิจารณาเห็นความจริงได้เมื่อไหร่นะโอ้ยที่นี่ดังหลังก็ไม่อยู่ หลังไม่อยู่จริงๆตอนให้พิจารณาทีแรกไม่อยากพิจารณา เพราะว่าการพิจารณามันใช้ตัวสังขารมันกวนเจ้าของอ่ะแต่ถ้า ถ้าไม่ทำอย่างนี้เราจะไม่รู้แจ้งเห็นจริงเราจะไม่เห็นความจริงไง พอความจริงปรากฏขึ้นมาในขณะที่เราจับพิจารณาให้เป็นปัญญาเราจะเห็นความจริงสิ่งที่มันมาปรากฏอยู่ในขณะนั้นโอ้โหที่นี่ความจริงเต็มอยู่ในเนี่ยเราไม่เคยพิจารณาเราไม่เคยเห็น เหมือนเจ้าไม่เห็นความสงบปัญญาก็เช่นเดียวกันถ้าเราเห็นคุณของปัญญาเจ้าจะพิจารณาทั้งวันแต่ระวังให้ดี พอเจ้าเห็นความจริงเจ้าไม่อยากอยู่หยุดพักในขั้นสมาธิแล้วนะทีนี้เจ้ากลัวว่าเจ้าจะตายเพราะแต่ก่อนเจ้าไม่มีเจ้าไม่เห็นคุณของปัญญาเจ้าเข้าใจว่าสมาธิคือความคือความอิ่มของเจ้าคือความความเอ่อเครื่องอยู่ของเจ้าสมถะก็คือนิพพานของเจ้า พอเจ้ามาไล่เราต้องไปผิดถึงปัญญาพอปัญญาปรากฏขึ้นมาเท่านั้นแหละเจ้าจะไม่หยุด พอเจ้าไม่หยุดเจ้าจะพิจารณาทั้งวันเจ้าจะไม่วิ่งไม่หาความสงบ นี่แหละบางคนทั้งหลายที่จิตเวลามันหมุนไปมันหมุนยังไม่อยู่เมื่อยังไม่อยู่แต่คนบางคนมันไม่เคยมีสมาธิ เมื่อไม่มีสมาธิจิตนั้นมันก็จะหมุนไปมันทำให้เป็นสัญญาวิปลาสอ่าท่านท่านพูดไว้นี่ในสังโยชน์เบื้องบนท่านพูดว่าอุทธัจจะ อุทธัจจะอันนี้กับอุทธัจจะกุกุจจะในขั้นของสมถะจะคนละเรื่องอันหนึ่งความฟุ้งซ่านรำคาญโดยหาเหตุหาผลไม่ได้ มันจะปรุงแต่งทั้งวันทั้งคืนเวลาภาวนาไปปุ๊บนี้เกิดแต่ความฟุ้งซ่าน จิตหาความสงบไม่ได้นี่มันก็จะนี่อุทธัจจะกุกุจจะในขั้นเอ่อในขั้นของสมถะที่เรียกว่านิวรณ์ห้ามันจะเป็นแบบเนี้ยแต่อุทธัจจะ ในเบื้องบนไม่ใช่อย่างนั้นเป็นเป็นความที่ฟุ้งคำว่าฟุ้งนี่มันปรุงหมุนเป็นหลักธรรมชาติไป ถ้าเจ้าไม่มีสมาธิคือควรล้างไว้เจ้าก็จะกลายเป็นบ้าไปเลย จำให้ดีคำเนี่ย เพราะนั้นการพิจารณาไปสักพักหนึ่งเอามันเห็นไม่เห็นมันรู้ไม่รู้หรือรู้ไปแล้วสักพักหนึ่งมันยังไม่เข้าใจแจ่มแจ้งหรือเข้าใจแจ่มแจ้งแต่มันยังชำระกิเลสสังหารกิเลสตัดกิเลสยังไม่ขาด ในในการพิจารณากายเช่นว่าสักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐิต้องพิจารณากายให้ขาดสะบั้นก่อนผู้จะก้าวเป็นพระโสดาบันต้องพิจารณากายให้มันขาดจากตรงนี้ก่อนการขาดก็คือไม่ใช่ว่ารู้ครั้งหนึ่งครั้งเดียวอย่างที่เจ้าเห็นนะมันต้องมีญาณอย่างทราบขึ้นมาปรากฏขึ้นมาในขณะที่ภาวนาจนกระทั่งว่ารู้แล้วอิ่มแล้วเห็นแล้วเข้าใจแล้วอันนั้น ทำต่างหากนะ ไม่ใช่ตัวเจ้าของความรู้สึกตัวเอง นี่ก็เป็นความละเอียดอีกแบบหนึ่งเพราะนั้นผู้ภาวนาในด้านจิตตภาวนานะถ้าไม่ไม่ผ่านนะ ยังไงก็เสีย ยังไงก็ทะนงตัวยังไงก็ลืมเจ้าของ ลืมและลักษณะแค่ขั้นสมถะว่าตัวเองสำเร็จพระอรหันต์แล้ว เออเพราะมันไม่มีความคิดแล้วเนี่ยประเภทที่ว่านี่ จำให้ดีเขาเนี่ยไปไปพิจารณา ให้เป็นปัญญาหาพิจารณาไปแล้วสักพักหนึ่งเจ้าก็ดึงจิตเข้ามาให้สงบ อยู่ในขั้นสมถะที่จะเจ้าอยู่ทุกวันเนี่ย พออยู่อิ่มแล้ว เหมือนเราทำงานเหนื่อยแล้วเราก็เข้าพักพอพักอิ่มแล้วเราก็ไปทำงานอันนี้ก็เหมือนกัน ให้คนละวาระเข้าใจไหมแล้วเจ้าก็พิจารณากายไปเรื่อยไปเรื่อยไป วันหนึ่งความเป็นจริงปรากฏเท่านั้นแหละที่นี่ เราจะได้เห็นว่าปัญญาเป็นยังไง การพิจารณากายเป็นยังไง จิตที่มันเข้าใจกายมันวางกายเป็นยังไงมันก็จะเข้าใจอีก
แล้วแล้วมันต้องใช้เวลานานไหมเจ้าคะ
เฮ้ยเราไปพูดไม่ได้ ของเราเนี่ยหลวงพ่อ ครูบาอาจารย์บอกเราสององค์นะเราไป เราไปเห็นครั้งแรกรู้ไหมไปเห็นกับหลวงนู่นไปอยู่กับหลวงปู่เหรียญ ไปเดินจงกรมอยู่ เราไปไหนเราจะพิจารณาแขนเราเนี่ยไปบิณฑบาตเดินทำงานตีตาดปัดกวาดเราจะเอาสติเรามาจับไว้อยู่ที่แขนเนี่ย ดึงหนังลอกหนังออก ดึงทั้งวันอยู่อย่างนั้นแหละมันแต่ว่าเวลาดึงมันมันดึงมันคล้ายๆมันดึงไม่ออกมันเหนียวเหนียวอะไรก็ไม่ทราบเพราะความยึดมั่นถือมั่นในจิตมันเป็นของมัน นั่น พอในขณะที่เดินจงกรมอยู่สักพักหนึ่งริมแม่น้ำโขง โอ้โห ภาพนิมิตแขนมันขึ้นมาในหัวใจเลย มันไม่ใช่ออกไปนอกอย่างนี้เมื่อไหร่ ขึ้นมาในหัวใจปั๊บโอ้โห แขนเรานี่บวมขึ้นบวมขึ้นบวมขึ้นสักพักนึงมันแตกเปี้ยออก น้ำเหลือง ไหลออกมาแล้วก็อันนี้พูดมันนั่นเนี่ยเดียวกันนะอันนี้เป็นคำพูดเหมือนมันเรียงกันพูดเฉยๆแต่ความเป็นจริงเรามันพึบเดียวมันเป็นขึ้นมามันไม่ได้เหมือนเราพิจารณาอย่างนั้นนี่นาอย่างนี้เมื่อไหร่พอมันเป็นความจริงมันจะมาพร้อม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 กันไปเลย โอ้จนกระทั่งแขนเราหลุดฟุดลงไปโอ้ เอ้า มันเป็นยังไงเรายืนพิจารณาอยู่สักพักหนึ่งไอ้ตัวนี้มันก็กลายเป็นดินไปหายไปมันว่างขึ้น ย้อนก็มาตัวตัวว่างไปหมดเอ้าทำไมเป็นอย่างเงี้ย โอ้ ความเบาก็เบาต่างกันเหมือนเบากันในขั้นสมาธิ แต่ตัวนี้มันปัญญามันตัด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  ตัดกิริยาตัดกิเลสที่มันยึดมั่นถือมั่นไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ กี่กับกี่กันที่มันฝังจมมากับจิตความรู้สึกอันนี้มันแน่นยังกับอะไรถ้าผู้ไม่ได้ใช้ปัญญาจะไปพิจารณาเรื่องจิตอย่างเดียวโทษที จิตขั้นนี้ยังไม่เหมาะสมที่จะพิจารณาในส่วนจิต ปัญญายังไม่เหมาะสมที่จะไปฆ่ากิเลสในส่วนนั้นในรูปขันธ์ต้องเดินแบบนี้ซะก่อน พอมันผ่านกายไปแล้วเนี่ยเออทีนี้มันจะเป็นอัตโนมัติไปเลยทีนี้ถ้ายังไม่ผ่านยังไงคุณก็หลง ไปเอาตรงนี้ก่อน โอ้ เหนื่อย